ยินดีต้อนรับสู่ ROV เตรียมตัวให้พร้อม ศัตรูจะปรากฏตัวในอีก ห้า วินาที สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ไม่น่าเชื่อว่าข้าจะกลายมาเป็นอาจารย์ ดนตรีทำให้รู้สึกกระปรี้กระเปร่าดี ใช่ไหมล่ะ กรุณาอยู่เงียบๆ ผู้ฟังที่ดีนั้นหายากกว่าผู้แสดงที่ดีเสียอีก
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ยิง ข้าจะไม่มีวันกลับไปที่ล็อกไฮม์อีก พร้อมแล้ว สายไปแล้วที่จะหนี
First blood!
ข้าได้ปลดปล่อยเจ้าจากการมีชีวิตอยู่
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Dragon and Slayer have appeared.
กรุณาอยู่เงียบๆ
You have been defeated.
Dragon has been defeated.
การแสดงสุดท้าย
An ally has been defeated.
การปฏิเสธถูกลบล้าง
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี ถอย รวบตัว
กรุณาอยู่เงียบๆ การปฏิเสธถูกลบล้าง
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ไม่น่าเชื่อว่าข้าจะกลายมาเป็นอาจารย์ กายเนื้อช่างเป็นภาระ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โจมตี
ปลดปล่อยดวงวิญญาณ
โยน โจมตี
ดนตรีทำให้รู้สึกกระปรี้กระเปร่าด
Your tower has been destroyed.
ี
โจมตี
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
You have defeated an enemy. An enemy has been defeated.
กายเนื้อช่างเป็นภาระ ผู้ฟังที่ดีนั้นหายากกว่าผู้ แสดงที่ดีเสียอีก
Slayer has been defeated.
ปลดปล่อยดวงวิญญาณ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป กลับไป กันบ้านก่อน
Your team has destroyed a tower.
ชมที่นี่ยอดเยี่ยมใช้ได้เลย
ถอย
กายเนื้อช่างเป็นภาระ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ข้าจะไม่มีวันกลับไปที่ล็อกไฮม์อีก ไม่น่าเชื่อว่าข้าจะกลายมาเป็นอาจารย์
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ผู้ฟังที่ดีนั้นหายากกว่าผู้แสดงที่ดีเสียอีก
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Your team has destroyed a tower.
หายไปแล้วที่จะหนี
Dragon has been defeated.
ได้ มากเลยสำหรับแขกท่านนี้ ปลดปล่อยดวงวิญญาณ
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
กายเนื้อช่างเป็นภา
Nice assisting.
ข้าจะไม่มีวันกลับไปที่ล็อกไฮม์อีก
Your team has destroyed a tower.
พร้อมแล้ว
รวมตัวพุ่มไม้ด้วย
You have defeated an enemy.
ผู้ฟังที่ดีนั้นหายากกว่าผู้แสดงที่ดีเสียอีก ปลดปล่อยดวงวิญญาณ
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
ไม่น่าเชื่อว่าข้าจะกลายมาเป็นอาจารย์
An ally has been defeated.
Slayer has been defeated.
ที่นั่งแถวหน้าเลยสำหรับแขกท่านนี้ กายเนื้อช่างเป็นภาระ การปฏิเสธถูกลบล้าง
Dragon and Slayer have evolved.
ผู้ชมที่นี่ยอดเยี่ยมใช้ได้เลย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ปลดปล่อยดวงวิญญาณ
An ally has been defeated. An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
พร้อมแล้ว
An ally has been defeated.
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
กายเนื้อช่างเป็นภาระ ผู้ฟังที่ดีนั้นหายากกว่าผู้แสดงที่ดีสิ ดนตรีทำให้รู้สึกกระปรี้กระเปร่าดี ใช่ไหมล่ะ
Life's but a dream.
นั่งแถว
Ultimate. An enemy has been defeated. Shut down. An enemy has been defeated. Double kill. Your team has destroyed a tower.
การได้ เกิดใหม่มันยอดเยี่ยมไปเลยว่าไหม
Your team has destroyed a tower.
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
Ultimate!
ถอย
Ally has been defeated. Enemy double kill!
พร้อมแล้ว ปลดปล่อยดวงวิญญาณ
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
การปฏิเสธถูกลบล้าง
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed. You have been defeated.
Holy Dragon has been defeated.
An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower.
การได้เกิดใหม่มันยอดเยี่ยมไปเลยว่าไหม การปฏิเสธถูกลบล้าง กายเนื้อช่างเป็นภาระ ไม่น่าเชื่อว่าข้าจะกลายมาเป็นอาจารย์ กรุณาอยู่เงียบๆ
Ultimate. Shut down. Onslaught. Double kill.
จารย์
Enemy ultimate.
การปฏิเสธถูกลบล้าง
Shut down.
กรุณาอยู่เงียบๆปลดปล่อยดวงวิญญาณ การปฏิเสธถูกลบล้าง
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
กรุณาอยู่เงียบๆ